บอกว่า
สวัสดีค่ะ
เออ
อยู่กับสมร ชาแนลพี่เหน่งมาถามหายาย
ครับ ตอนที่ผมผมเห็นยายสมรน่ะ
อ่ะฮะ
พี่เสือแมวไปส่งใช่ไหม
ค่ะ
ผมก็คิดว่า เออก็อยู่ด้วย
แต่ไม่ได้เจอแล้ว
ใช่อยู่ด้วยกันมาแบบว่านานแบบว่าหลายปีอะไรเงี้ยสองสามปีผมก็คิดถึงนะ แต่ทีนี้ก็คิดว่าเออแต่ว่าเดี๋ยวไม่แน่นะ อาจจะเป็นเหมือนเดิมก็ได้เดี๋ยวยายสมรก็กลับมา
<laughs> เชื่อไหม รถคันไหนวิ่งผ่านก็ยาย พี่เหน่งตามเรามา
เหรอ
ขอโทษพี่พี่เหน่งตามเรามานะ ไหนอยู่ไหน นี่ไงอยู่ข้างหลังน่ะเขา
เออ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 
ฮัลโหลพี่เหน่งเหรอ
<laughs>
<laughs> พี่เหน่งจะไปบ้านยายสมรเหรอ เดี๋ยวผมจะส่ง location ให้นะคะมันว่า
โอ
ขี่รถไปมันก็พูดไปยายก็คิดว่าเรื่องจริง
้ เออเออเออ
แกล้งไง
ยายก็บอกว่า
ส่งใจไปส่งได้ไง
ยายก็บอกว่าจริงเหรอเสือจริง
ส่งใจไปส่ง
นี่ไงพี่เน่งโทรมาพอดีเขาว่าอุ้ยแต่ไม่รู้จักหลอก
ส่งใจไปส่งนะครับส่งใจไปส่ง
เห็นรถ เห็นรถคันไหนมายายรถพี่เน่งอยู่ข้างหลังเรายายรถพี่เน่งอยู่ข้างหน้าถามพี่เน่งไปไหน <laughs> ตลกมาก
แต่วันนี้ก็มาทำบุญเนาะยายเนาะ
ค่ะมาทำบุญ
อ่าบวช
ก็ ไปวัดก่อน
ครับ
ก็คิดถึงทุกคนนะพูดถึงนะ
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวยังไงผมผมจะไปที่วัดอยู่
อ๋อ
ยายสมรจะกลับวันไหนวัน
อ่า
วันอ่าบวชเสร็จก็ไปบอกหรือว่ายังไง
ยัง
โอ้ยอีกอีกสองสามวัน
อีกสองสามวันยังไม่ไป
โอ้ยงั้นก็ได้เจอกันอยู่
ยังได้เจอกันอยู่เพราะ
ได้เจอกันอยู่เดี๋ยวก็ค่อยล่ำลากันเป็นทางการเนาะวันนั้นเนาะ
ค่ะเพราะว่าให้แม่ออฟมาเอาตู้เย็นไปให้
ครับ
เขายังเหลือตู้เย็น
เหลือ
เหลือ
ที่ยัง
ตู้เย็น
ตู้เย็น <laughs> ของเสือด้วยรถไฟฟ้าของเสือหลายอย่างอยู่บ้านแม่ออฟกกอกเป็นคันรถเลย
อ๋อ ครับ
เอาจากตรงนี้เสร็จก็ไปเอากกอกต่อ
อืม
ของเสือเยอะ แต่ว่าไปวันไหนแม่ออฟจะบอกอีกทีหนึ่ง
ครับรอบนี้ก็น่าจะอ่าไป อ่า อยู่นานอยู่เนาะ
ค่ะ
นาน
อยู่นาน
นานค่ะ
โอกาสหน้าฟ้าใหม่ก็ค่อยมา
จะไปหาลูกหลานที่กรุงเทพด้วยมั้ง
ใช่จะไปหาหลานที่กรุงเทพด้วย
อืม พักผ่อนก่อน
ค่ะ
สักพักหนึ่ง
ก็ไม่ได้เจอหลานต้องนานตั้งแต่ที่เขามาที่นี่นะจำได้ไหม
โอ้
ก็
ลูกสาวกับมาที่มากับหลานคนนั้นใช่ไหม
ใช่ใช่หลานชายนั่นน่ะ
โอ
เขาก็
้
เอ่อวันนั้นแม่เขาพาไปเที่ยวเขาก็เอามาส่งก็ได้เจอแต่แม่
อืม
ลูกลูกไม่ได้มา
ครับครับ
ก็เลยเป็นปีแล้วเนาะก็เลยยังไม่เจอหลานเลย
ครับ
เจอแต่ในโทรศัพท์มันก็ไม่เหมือนคุยกันเขาก็ไม่อยากคุยนะโลกเด็กนะเขาติดบอลติดอะไรเตะบอลแข่งกีฬา
ครับ โอเคเดี๋ยวจะเดินทางแล้วเนาะยายสมร
ครับเดี๋ยวเดินทาง
ก็จะเดินทางแล้วแต่เสือว่าจะปักหมุดไปทางไหนยังไม่รู้เลย
ชีพจรลงเท้า
พี่เสือเคยไปเรื่องแล้ววันนี้
เคยไปรอบหนึ่งแต่ว่าวันนั้นไม่ได้ขับรถไปเอง
เคยไปแล้วเนาะ
อ่า
เออ
คราวนั้นนั่งรถตู้ไปกับนายช่าง
อืม
ทีนี้ก็เลยคิดว่าอืมวันนี้แหละเป็นครั้งแรกจะขับรถไปเองยังไม่รู้แต่ว่าพี่อนุวัฒน์ส่ง
อืม
location มาให้แล้ว
ครับ
อ่า ยังไม่รู้ว่ามันอ่ามันกี่กิโลยังไม่ได้เปิดดูครับ
โอเคยายสมร
ค่ะ
เดี๋ยวค่อยเจอกันนะ
อ่า ค่ะ
อ่ะ
มีมีของมาฝากอยู่นะ
นี่
มีของมาฝากอยู่แต่ยังไม่ได้ฝากถือเสื้อถือให้ยายนะ
<laughs> เมื่อกี้ยังไม่ได้เล่าอ่ะเลาะลายอีกรอบแล้วเดี๋ยวไปลายอีกรอบรอบตัวนั้น
ค่ะ
อืมวันจริงวันจริงประมาณยี่สิบกว่า
ก็ วันจริงก็
<laughs> เออเออเออ
กว่า
อีกอีกทีหนึ่งนะคะ
อืมอืม
ขอบขอบคุณ อ่า เอฟ ซี พี่เหน่งด้วยนะติดตามยายด้วยขาดอยู่สามหมื่นจะได้แสน
เนาะ โอ้เดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็ได้
ขาดอยู่สองหมื่นสามพันจะได้แสน
ครับ ปีหน้าไม่เกินปีหน้าได้แน่นอน
ไม่นะโอ้สาธุ
โอ้ยเจ็ดหมื่นนี่ไม่น้อยนะยายสมรนะ
จะอีกสักอีกสองพันจะแปดหมื่นแล้ว
อีกสองพันแปดหมื่น
จ้ะ
งั้น
เจ็ดหมื่นแปด
สองพันสอง
ก็อีกสองหมื่นกว่าแค่นั้นเอง
อืมอีกสองหมื่น
สองหมื่นห้าเหลือสองหมื่น
อืม
นิดนิด
ห้าประมาณนั้นแหละ
เดี๋ยวช่วยดันดัน
โอ้ยรักลูกเหมือนเดิม
<laughs>
รักน้องเมย์คิดถึงยังยังเห็นลงคลิปบอกว่าจะไปเอาใส่น้ำใส่อะไรนะนะโอ้ย
ครับ ครับครับ วันนั้นติดธุระไง
ใช่
อืมโอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่นั่นอีกรอบหนึ่ง
โอ้ จ้าเจอกันที่วัด
ครับผม
เนาะ
นะคะโอเคค่ะ ขอบคุณพี่เหน่งนะคะ บ๊ายบาย
ไอ้สมอหน้าใสขึ้นนะ
ไปบ้านไปอยู่บ้าน
เออ
<laughs> ไปอยู่บ้าน ไปแล้วปากแปรก็จะมาลาด้วยเหรอ ไปแล้วนะคะ